จะพามาดูตารางการปรับ preload เป็นเลยบอกเลยว่าเป็นเลยครับผมขั้นแรกครับเราจะต้องรู้รหัสสปริงก่อนเราใช้ตัวไหนอยู่ เขาก็จะมีรหัสบอกว่าตัว soft ตัว firm แล้วก็รุ่นรถที่เราใช้นะครับผมตัว soft ตัว firm ดูยังไงให้ไปดูที่สปริงเราว่ารหัสสปริงเราอ่ะอยู่ข้างๆที่สกรีนไว้นะครับว่าตรงกับตัวไหนขั้นแรกนะครับให้เราดูความยาวสปริงก่อน เราจะต้องรู้ว่าความยาวสปริงตัวเปล่าเนี่ยว่ามันยาวเท่าไหร่นะครับให้เรามาดูที่ช่อง A ช่อง A เขาจะบอกไว้ว่าความยาวสปริงตอนตัวเปล่าในขณะที่ขาตั้งคู่ขึ้นสุดนะครับมันจะยาวอยู่ที่ 210 มิล อันนี้ผมยกตัวอย่างที่เป็น Yamaha X-Max 300แล้วครับผม การเลือกใช้ preload นะครับ เราก็ต้องดูว่า เราอะน้ำหนักเท่าไหร่เป็นหลักก่อน คนขับและคนซ้อนครับผม เขาก็จะมีบอกมาให้ว่าสปริงตัว soft สมมุติว่าน้ำหนัก 50-70 เนี่ย เราสามารถปรับได้ถึง 2-5 มิล 2-5 มิลเราก็มาลบกับความยาวตัวเปล่าๆเนี่ย 210 มิล สมมุติว่าผมขัน preload 5 มิลเนี่ย เราจะต้องขันเหลือ 205 ความยาวมันจะสั้นลง นั่นหมายความว่าเรากดสปริงลงนะครับผม ถ้าใครใช้สปริงตัวแข็ง ใครใช้สปริงตัวแข็งเราก็มาดู ฝั่งสปริง firm รหัสสปริง firm ตรงกันไหม สมมุติว่าน้ำหนัก 150-170 แล้วกัน สมมติว่าคนขับคนเดียวหรือซ้อน 2 ก็ได้ 150 โลหรือ 170 โลเนี่ยเขาก็จะให้ปรับอยู่ที่ 15 กับ 20 มิลหมายความว่าเอา 15 กับ 20 มิลเนี้ยมาลบกับความยาว 210 มิลเนี่ยผมกดไป 20 มิลเลยแล้วกัน มันก็ได้เหลือ 190 มิลรวมกดแล้วอันนี้ครับเข้าใจง่ายๆแล้วก็จะมีอีกหนึ่งเคล็ดลับก็คือนอกจากการปรับ preload แล้วเรื่องของสปริงที่รองรับน้ำหนักคนผู้ใช้งานหรือคนซ้อนใช่ไหมครับผมก็เราก็ต้องมาดู การปรับแรงต้านโช้คเขาก็จะมีแนะนำให้ว่าวิธีการปรับ compression กับ rebound เนี่ยควรปรับอยู่ที่ตรงไหน เราก็ต้องมาดูว่าช่อง soft กับช่อง firm ใช่ไหมครับผมสมมุติว่าสปริง firm เลยกัน พอดีมี คนซ้อนตัวใหญ่กับน้ำหนักคนที่ขับเยอะนะครับผม150 โล 170 โล เขาก็จะแนะนำเลยครับผมว่าถ้าขับขี่ทั่วไปเนี่ย compress อยู่ประมาณ 9 ถึง 12 ช่องนี้ ส่วน rebound ก็ 9 ถึง 12 เหมือนกัน เราก็มาดูถ้าใครอยากซิ่งเนี่ย เน้นขับกระชับเน้นความหนึบเนี่ยเขาก็จะมีช่องล่างให้ครับผมนี่เขาก็จะขยับมา compress เริ่มมาเป็น 11 แล้ว 11 ถึง 14 rebound นี่ถ้าใครกระชับนี่เขากำหนดมาให้เลย 11 ถึง 14 เหมือนกัน อันนี้ก็ลองไปปรับดูครับสำหรับตารางนี้ครับ ไป save ในหน้าเฟซนะครับ เรามี ad ให้หน้า Facebook Profender Show นะครับ ก็ใครอยากได้ก็ทาง LINE แอดเราก็มีครับ Facebook Profender ก็มีสอบถามเข้ามาได้ตามรุ่นรถเลยครับ ใครใช้รุ่นไหนอยู่ขอไปได้เลยครับผมเราไม่กักอันนี้คือเป็นสูตรของ Profender ครับ